ไปกันต่อเรื่องราวนี้เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาอยู่ไม่น้อยในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพจากเพจวัดดังแห่งหนึ่งซึ่งเป็นภาพพระเอกหนุ่มค่ะเอสกันตพงศ์ค่ะอยู่ในชุดผู้ป่วยแล้วก็มีรอยยิ้มแล้วก็นั่งพนมมือยกมือไหว้นะคะหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ที่โรงพยาบาลโดยมีคิตตี้คริสติน่าเนี่ยค่ะแล้วก็ครอบครัวร่วมเฟรมด้วย โดยทางเพจ Facebook วัดท่าไม้นั่นแหละค่ะเป็นผู้ลงคนแรกที่แรกนะคะก็ระบุข้อความว่าการสร้างบุญเพื่อเสริมดวงผลบุญหนุนนำต้นทุนชีวิตให้พบเจอแต่ความสนุก ความสงบร่มเย็นเป็นสุขร่ำรวยและ พร้อมหน้าพร้อมตากันได้ดั่งใจด้วยปรารถนาทุกอย่างก็สมดั่งใจให้ยิ่งให้ยิ่งเจริญว่าด้วยอานิสงส์ต่างๆนานาอันนี้คือในเพจของวัดท่าไม้หลวงพ่ออุเทนเป็นคนลงนะคะนอกจากนี้ทางแอดแอดมิดเพจนะคะวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครยังคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวว่าวันนี้พระอาจารย์ได้เยี่ยมพี่เอสเก่งมากแข็งแรงมากปัญญาดีมากทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาสาธุร่วมยินดีกันเยอะแยะจำนวนมากค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็ คนจำนวนไม่น้อยเข้าไปสอบถามด้วยความสงสัยว่า ภาพดังกล่าวซึ่งถูกเปิดเผยเมื่อเช้านี้นะคะ มันเป็นภาพจริงหรือเป็นภาพตัดต่อทางทีมบันเทิง Workpoint ของเราอัปเดตความเคลื่อนไหวทาง ไอ จี คิตตี้ภรรยาของหนุ่มเอสณปัจจุบันก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเอาละสิงานนี้เป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่ปรากฏว่าทางด้าน Facebook ของท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครลบโพสต์ไปแล้วนะคะซึ่งจริงๆแล้วการแชร์ในโลกออนไลน์เนี่ยมาจาก เพจนี้แหละค่ะเพจของวัดเลยทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องต้องรอนะคะจากทางครอบครัวและโรงพยาบาลออกมายืนยันว่าผลการรักษาน่ะเป็นยังไงสรุปให้ฟังด้วยแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงยังไงเราทุกคนดีใจแล้วก็ดีใจกับครอบครัวและส่งกำลังใจให้ครอบครัวว่าแฟนๆคุณเอสรวมถึงห้องข่าวบันเทิงของเราก็ส่งใจให้ทุกวันเลยพยายามอัปเดตข้อมูลต่างๆตลอดเวลาทั้งนี้ขอให้ภาพที่ถูกแชร์ไปเยอะๆเนี่ยเป็นเรื่องจริงข้อมูลจริงเพราะว่าอยากให้หายไวๆนะคะรอการกลับมาของหนุ่มเอสกันตพงศ์ค่ะ